พี่นุ้ยได้มาหลายประเทศครับ ได้แล้วพม่าได้แล้วญี่ปุ่นเกาหลี ผู้หญิงที่สวยที่สุดแพ้อิสลาม อิสลามนี่สวยเหรอครับ สวยครับตาคม ตาคมครับ คิดดู ตาคมมากตาคมมาก เวลากรีดยางไม่ต้องใช้มีดครับยืนกริบตาเนี่ย น้ำยางไหล มันคมมากคมมากครับ โอ้ได้เมียอิสลามจีบยากไหมคนอิสลามจีบไม่ยากแต่มันเปลืองเงินค่าโทรศัพท์ ทำไมเวลารับสายไม่ค่อยวางง่าย ไม่ค่อยวางสายเออรับเร็วโอ้นานพูดมากพูดคำเดียวแต่ยาว กูโทรไปวันนั้นประมาณห้าโมงเย็นอะโทรไปถึงก็รับฮัลโหล ฮัลโหล เติมร้อยหนึ่งหมดแล้ว ก็ลำบากไอ้บ้าเอ้ย ไม่รู้เรื่องพิธีศาสนาไม่ใช่คนรับโทรศัพท์ มันไม่รู้กูเห็นฮัลโหล ยาวชั่วโมงกว่ากว่าแค่นี้ นะ เมียอิสลามเออ ชื่ออะไรเมียที่ได้เป็นอิสลามน้องควาติมะ น้องควาติมะเออ โอ้ น้องควาติมะไง อยู่ไหนเมื่อก่อน เมื่อก่อนอยู่ใต้อยู่ท่าชนะ ใครน้องควาติมะ ได้กับกูตอนนี้ขาย ลูกสลักอ๋อ แล้วมึงพอเข้าแขกพอเป็นอิสลามต้องเปลี่ยน ศาสนาด้วยเออชื่ออะไรไฮยาลังคะ เมียชื่อควาติมะ แต่งงานคืนแรก พอกูเอาไข่ออกมามันว่าอัลมะ ได้เมียแขกกู อยู่กันนุก ได้อยู่กันอีกไหมตอนนี้โอ้ยเลิกกันแล้ว มันทิ้งกูไปทำไมพอดีกูไปทำงานก่อสร้างอยู่เพชรบุรีนู่น ทีนี้ไปทำงานก่อสร้าง อยู่ได้ไม่นานเท่าแก่ไล่กูออกหาว่ากูขี้เกียจกลับบ้านไม่มีตังเมียเลิกเลย แต่มึงขี้เกียจจริงป่ะไม่ขี้เกียจช่วยทุกอย่างก่ออิฐช่วยเคล้าปูนช่วย แบกทรายช่วยแต่วันนั้นก็ตัดกระเบื้องจะปูกระเบื้องแล้วกูนอนแล้วทำไมไม่ช่วยตัดกระเบื้องแล้วตัดกระเบื้องได้ไงกูได้เมียอิสลามไม่ลูกหมูก็ไม่ถูกไม่รู้ คนเราต้องรู้ที่ เหรอเออหนีไปอยู่สุพรรณ ไปอยู่ไหนเดิมบางนางบวช ไปอยู่เดิมบางนางบวชเออ ทำไมเขาเรียกว่าอำเภอเดิมบางนางบวชมีประวัติไหมมีทำไม ผู้หญิงแต่งงานกับผัวแล้วเมื่อก่อนหุ่นเพรียวสวยบางพออยู่นานๆแดกมากอ้วนก็เลยผัวทิ้งนางก็เลยบวช เดิมๆนี่บางนี่นางนี่แต่พออยู่นานๆอ้วนบวช <laughs> ประวัติผีอะไรไม่รู้ พอรู้ตั้งนั้นประวัติอ๋อสืบมาแล้ว เหรอเออ คนเราต้องมีงานทำนะอย่าขี้เกียจ นี่งานการต้องทำพี่นุ้ยนี่ชอบเล่นการพนันเหรอ วันก่อนติดคุกไม่ใช่เหรอติดโดยเหตุบังเอิญผมไม่ได้เล่นทีตำรวจจับเฉยๆไม่เล่นแล้วก็จะจับได้ไงก็กูยอมรับว่ากูจะไปเล่นไพ่แต่พอดีไปถึงเจ้าของบ่อนเขาบอกว่าขาเต็ม เขาบอกว่านอนก่อนเดี๋ยวขาขาดค่อยปลุกเอง ทีนี้กูก็นอนพอนอนทีนี้กูหลับพอหลับตำรวจมาไล่พวกเล่นไพ่วิ่งหมดเหลือแต่กูนอนอยู่คนเดียว ตำรวจมาถึงกูหลับหลับแกมาถึงสะกิดแล้วแกถามลุงลุงเล่นไพ่หรือเปล่าเนี่ยมึงว่าไงว่าเล่นครับอ้าว แล้วไปบอกเขาทำไมนึกว่าเขาขาดขาแล้ว กูไม่ทันมองกูนึกว่าเจ้าของบ้าน อ้าวดันเป็นตำรวจคิดดู นั่นโอ้ตกใจวิ่งไม่คิดชีวิตเลยกู วิ่งเออไม่คิดชีวิตเลยคิดว่าวิ่ง ขนาดรองเท้ากู ยังไม่เอาเลยขนาดไม่ได้ใส่ไปอ๋อ วิ่งไปไหนวิ่งขึ้นต้นมะพร้าว ขึ้นไปอยู่ได้ท่อนหนึ่งตำรวจมายืนอยู่ใต้โคนมะพร้าว ตำรวจว่าลุงเห็นพวกเล่นไพ่วิ่งมานี่ป่าลุงว่าไม่เห็นเลยหลานด้วยลุงขึ้นเปล่าตั้งแต่เช้าไม่เจอใคร ตำรวจว่าอยากกินน้ำมะพร้าวอ่อนลุงช่วยเก็บไม้สักลูกสิวะ มึงเก็บให้ไหมว่าได้ลูกเอ้ยแล้วมึงเก็บให้กี่ลูกเก็บกับอะไรพอกูเงยคอขึ้นไปดูข้างบนมันยอดด้วน โอ้ยมันซวยมึงคิดดู มะพร้าวทั้งสวนสองร้อยกว่าต้นมาด้วนต้นที่กูขึ้นไปแอบตำรวจ ชาติเหี้ยจริง ลำบากดิ โอ้เหรอเออได้กินไหมน้ำมะพร้าวได้กินตำรวจพาไปเลี้ยงที่โรงพักแก้วสิบบาท ไม่ต้องขึ้นดีกว่าอีก อ๋อเหรอเออ ลำบากลำบาก จริงลำบากจริง